ทำกระจังหน้าสตาร์ด้า ด้วยแผ่นสแตนเลส มีช็อต มองไม่เห็น ตก นี่ ทำเสร็จใหม่ๆเลย ฟ้าร้อง จังหน้าสตาร์ด้า เฟี้ยว ไม่รู้ใช้งานได้ดีเปล่า ใช้ลูกหนูตัด ค่อยๆเชาะค่อยๆเซาะ ค่อยๆเลาะไปทีละนิดทีละหน่อย ยังไม่ได้ขัดเลยเพิ่งแกะเพิ่งฉลุเสร็จ ค่อยขัด ค่อยทำค่อยเป็นค่อยทำทำไม่เป็นก็ค่อยๆทำทำไปทำมาจะเป็นซะงั้น ทำเล่นๆไป ไม่เน้นสวยเน้นแปลกไม่เหมือนใคร Strada Mutant เดี๋ยวรอประกอบ